เราเกิดมาบนโลกนี้ทำไม เป้าหมายชีวิตเพื่ออะไร ตายแล้วจะไปไหน ทุกคนมีคำถามนี้ แต่จะหลอกตัวเองปลอบใจตัวเอง ถูกความศิวิไลความเพลิดเพลินความสนุกสนานบนดุนยา หลอกลวงเขาปลอบใจเขาไม่ต้องไปหาหรอกใช้ชีวิตอย่างนี้แหละสบายดีแล้ว อยู่แบบนี้ต่อไปหรือไม่ หรือว่าจะหาคำตอบ หลายคนก็หาคำตอบอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อันกะบูตวัลลซีนะจาฮะดูบรรดาผู้ที่ดิ้นรนแสวงหาปากปั่นในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะนำทางเขาแน่นอน มาสู่หนทางต่างๆ ที่จะมาสู่อัลลอฮ์สุดท้ายเขาก็ได้มาเจออิสลามไปหาอย่างอื่นไม่เจอทำไมต้องมาเจออิสลามทำไมถึงมารับศาสนาอิสลาม หลังจากมีคำถามว่าเกิดมาทำไมบนโลกนี้ ก็เพราะเมื่อเขามาศึกษาศาสนาอิสลาม เขาได้รับคำตอบที่มันสอดคล้องกับความรู้สึกนึกคิดเบื้องลึกของเขามากที่สุด อิสลามให้คำตอบชัดเจนไม่มีการขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไมตายแล้วไปไหน แต่ในขณะเดียวกันถ้าไปดูแนวทางอื่นเนี่ยเขาเจอความขัดแย้งกันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเราไปถามดูที่นั่งอยู่เนี่ยเราทำความผิดอะไรเนี่ยเรายังไม่รู้ตัวเองเลยว่าเราทำความผิดอะไรแล้วเราจะมารับใช้อะไรได้ยังไงมันไม่ make sense เขาก็มาหาคำตอบที่อิสลามอิสลามบอกว่าโลกนี้คือสนามสอบ ยิ่งถูกทดสอบยิ่งมีข้อสอบมากเท่าไหร่ยิ่งได้ผลตอบแทนมากเท่านั้น มุสลิมเนี่ยทำตามคำสั่งเจ้านายนี่เหตุผลหลักบอสใหญ่สุดเจ้าของโลกใหญ่พอไหมเจ้าของจักรวาลใหญ่พอไหมเจ้าของชีวิตใหญ่พอไหมที่เราจะเชื่อฟังเวลาเราบอกอัลลอฮ์เป็นเจ้าของชีวิตเนี่ยเราพิสูจน์ไปหลายเวทีเลยนะคลิปมีเยอะแยะไปหมดเลยไปหาฟังได้
ได้รับกุรอานจากพระเจ้ามากล่าววิทยาศาสตร์สมัยใหม่ให้คนอีกพันปีได้มาพิสูจน์ว่าเป็นความจริง